สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่อง Country and Nationality เรามาดูกันค่ะว่า บทเรียนนี้เกี่ยวข้องกับสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดใดบ้าง สาระที่ 1 ภาษาเพื่อการสื่อสาร มาตรฐานต 1.2 มีทักษะการสื่อสารทางภาษาในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และแสดงความรู้สึกและความคิดเห็นอย่างมีประสิทธิภาพ ต 1.1 ป 5/4 พูด เขียน เพื่อขอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง เพื่อน ครอบครัว และเรื่องใกล้ตัว จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถออกเสียงและบอกความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับประเทศและสัญชาติได้ 2. นักเรียนสามารถถาม ตอบ เกี่ยวกับประเทศและสัญชาติได้ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนบทเรียนออนไลน์ เด็กๆ จะต้องทราบขั้นตอนการเรียนบทเรียนออนไลน์ เรื่อง Country and Nationality ว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 1 เด็กๆ จะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว 2. ศึกษาขั้นตอนวิธีการเรียนบทเรียนออนไลน์ โดยการฟังคลิปวิดีโอที่ 1 3. เรียนรู้คำศัพท์เรื่อง Country and Nationality จากคลิปวิดีโอที่ 2 4. ดาวน์โหลดใบความรู้ใต้คลิปวิดีโอที่ 2 พร้อมทั้งศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้ 5. เรียนรู้การถามตอบบทสนทนาเกี่ยวกับ Country and Nationality จากคลิปวิดีโอที่ 3 6. ดาวน์โหลดใบความรู้ใต้คลิปวิดีโอที่ 3 พร้อมทั้งศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้ 7. ทำแบบฝึกหัดเรื่อง Country and Nationality จำนวน 10 ข้อ 8. ทำแบบทดสอบเรื่อง Country and Nationality จำนวน 10 ข้อ 9. รับทราบผลคะแนน และรับเกียรติบัตรได้ที่อีเมลที่กรอกข้อมูลไว้เบื้องต้น เด็กๆ อย่าลัดขั้นตอนกันนะคะ ต้องทำตาม 9 ขั้นตอนนี้ ถ้าเด็กๆ ไม่เข้าใจตรงไหน สามารถย้อนกลับมาศึกษาคลิปวิดีโอต่างๆ กันได้นะคะ